ลองตัวเองเลยได้ไหล่ะอันนี้รถรถนี้คือ G M K อ่าอ่าคือตัวรถเนี่ยคือของบริษัทเราเป็นคนขับใช่ใช่ใช่ไหมครับตัว G M K นี่คือเป็น K K ผู้รับจ้างขนส่งหรือ,อหรือเป็นเจ้าของสินค้าเลยคนโดยเร่งระรับ กับพหลครับครับผมผมผมพันนิตจังหวัดนะครับผู้ต้องกานต้ามนะครับเบอร์โทรอะไรครับผมเบอร์โทรอะไรครับชื่อผู้จัดการชื่อพอล์สนะครับเป็นนทีใช่ใช่อะเจ้าของคิวรถใช่ไหมครับซึ่งซึ่งซึ่งเรารู้ทัทัศกรใช่ไหมครับทอทหาร บา่คนก็ต้องางจงหวงเขาก็ต้องหาแต่ห้าซื้อไม่ได้รถทใ้กำังพิเศษน็มีผู้นสินค้าไว้ก่อนนะครับตัดเชือกเอาสู้คนขับรถไหนครับผนขัรถไหนครับครับเพราว่ามีรถเไป้รถผมได้ไจอได้หลายวันแล้วูครับองรับครับ คงต้องเอารถไปไปชั่งนะครับเดี๋ยวเ,าเอารถไปเอารถไปช่างที่นี่ตามผมไปคืออะไรอีกหนึ่งครับน่าจะน่าจะต้องชั่งเพราะไม่งั้นคือคือคือมันจะได้มีหลักฐานในในทางเอกสารใช่เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคือพอเราชั่งน้ำหนักรถหนักเราใครเด้นยหัวหน้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วสุดดี

อย่าง anyway, <match. S 2> นี้ต้องสองท่านเพราะว่าตอนนี้ที่สนรักกราฟเขาไม่ได้ไม่ได้เข้ามาถ่ายกำลังอยู่ในที่นี้ที่รับอก็จา่นผมก็บอกว่าต้องติดต่อกันแล้วกันถ้าถ้าถ้าคุณโอเคคุณให้การรับสารภาพใช่ไหมแล้วสินค้าคุณจะเสียหายคือผมบอกว่าถ้าเกิดคุณให้การรับสารภาพจวรับขึ้นสามตันงแต่เร็วขึ้นภาษาก็อาจจะเห็นว่ารับสารภาพก็อาจจะเดี๋ยวเนี่ยที่เสร็จคุณหมอจะตรวจก่อน ハハハハ。<laughs>